สวัสดีครับเพื่อนๆ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่สอนทำคลื่นไป วันนี้ผมจะมาสอนการ Export ครับ ซึ่งการ Export ทำได้ง่ายๆ โดยไปที่คำสั่ง Render to Setup ครับ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตามปกติแล้วมันจะตั้งไว้ที่ Single นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเฟรมแรก ซึ่งถ้ากดตรงนี้แล้วภาพจะไม่ขยับนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาทำภาพแอนิเมชันกันนะครับ ให้เลือกไปที่คำสั่งนี้ครับ จากนั้นมาที่คำสั่ง Area to Render นะครับ ให้เลือกไปที่ View ซึ่งมันจะมีหลากหลายคำสั่งให้เลือกนะครับ ตอนนี้เราเลือกที่ View ก่อนครับ จากนั้นคำสั่ง Output Size นะครับ ให้เราเลือกไปที่ มันจะมีหลายคำสั่งให้เลือกนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับหลายๆหน้าจอนะครับ ซึ่งมีหน้าจอมือถือหรือหน้าจอทีวี ซึ่งถ้าหากอยากได้ภาพคุณภาพสูงๆ ก็ให้ไปเลือกที่ เอช ดี ที วี Video นะครับ จะมีขนาดบอกมา ซึ่งครั้งนี้เราจะเลือกเป็นแบบพลาวนะครับจากนั้นนะครับ ลากแท็บนี้ลงมาลากลงมาเรื่อยๆครับ มันยาวมาก ยาวลากลงมาปุ๊บ ก็จะเห็นคำสั่ง render output นะครับ ซึ่งมันจะให้ตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ ตรงนี้ยังเป็นสีดำนะครับ เราไม่สามารถ render ได้ ก่อนอื่นต้องตั้งชื่อไฟล์กันก่อนครับ กดที่ไฟล์ปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา โดยเราจะตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรก็ได้นะครับ ครั้งนี้เป็นคลื่น ตั้งว่าคลื่น จึบคลื่น ลบลบคลื่น ส่วน Save as Type ตรงนี้นะครับ ให้เลือกไฟล์นามสกุลจะมีหลายๆไฟล์นะครับ ลองเลือกดู แต่หากเลือกเครื่องไม่แรง อย่าเลือกนามสกุลที่มันรุนแรงมากนะครับ อันตรายครับ จากนั้นกด Save นะครับ ปึ๊บ มันจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้กดโอเค จากนั้นนะครับ ลากมันลงมาอีกครับ เพื่อดูคำสั่งต่างๆ ปึ๊บ หมด จากนั้นนะครับ ให้ดูตรงคำสั่ง view ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการเช็คให้แน่ใจว่ามันยังอยู่ที่ภาพเราหรือเปล่า เราจะเอาภาพมุมนี้นะครับ ปึ๊บ กดไป จากนั้นก็กดคำว่า render นะครับ ปึ๊บ ครั้งนี้ก็รอครับ รอ รอจนกว่ามันจะ render เสร็จครับ และเมื่อทำการ render เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จขั้นตอนครับ จากนั้นเราก็ไปดูไฟล์วิดีโอที่เราเซฟเอาไว้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ขอดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าไฟล์อยู่ตรงไหน render to output เลยนะครับ ซึ่งไฟล์ที่เซฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดลองเปิดมาดูเลยครับ นี่ครับ ภาพก็จะขยับ จึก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 เป็นแอนิเมชันนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ